ไม่ได้ขอ
ซื้อกินซื้อกินบ่อยไหมฮะ
ซื้อกินบ่อยครับ1,500 2,000เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 8 ของรายการตกเพจ Friend Talk ปรบมือกันด้วยครับปรบมือ ก่อนจะเข้ารายการเราต้อง
ล้างมือใช่ไหมครับ
ล้างมือคุณน็อตครับ คุณอ่านครับ ผม โอเค
โอ้โห โอ้โหหยดเป็นไร โอ้โห
โอ้โห
แหม
ล้างกันสะอาดเหลือเกิน
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
อ่ะ ครับผม
แขกรับเชิญของเราวันนี้คุณน็อตเขาเป็นใครแนะนำตัวหน่อย
เขาเป็นคนดังซึ่งตอนนี้เขากำลังเปิดยูทูบเบอร์คือแบบช่องนี้กำลังฮอตฮิตกันมากเลยนะครับผม
ที่เลี้ยงปลากัด
ไม่ใช่เลี้ยงอะไร
เด็กปนิน
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เลี้ยงอะไรครับ
ผมเคยเลี้ยงปลานิลนะครับไหนๆก็เล่าหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
ผมมาเลี้ยงปลานิลอยู่2ตัว
ครับ
นะฮะ
ไม่โตและตายด้วยเลี้ยงในรังโฟม
ครับ
ให้ข้าวให้อาหาร
อืม
ปลาไม่กินเพราะว่าผมไม่ได้ใส่น้ำ
โอเคโอ โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ
เอา
โอเคเข้าเรื่องกัน
คุณ
โอเค
ผม ได้ยินมาว่าตอนนี้คุณกำลังจะเป็นคุณพ่อมือใหม่
ใช่ครับ
แล้วมือเก่า
มือใหม่ก็คือป้ายแดง
ไอ้มือเก่าไม่น่ามาไอ้เหี้ยไปไม่เป็นเลย
มือเก่าไม่น่ามาเลย
เอางี้
เออเออ
พอเวลาเราจะเป็นคุณพ่อแล้วเนี่ย มันก็ต้องเตรียมพร้อมกันหน่อย
เออ อ่า
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะเป็นก็เป็น
อืม
มันต้องคิดเผื่ออนาคตด้วยว่าเราจะเจออะไรบ้างปัญหาที่จะเจอเนี่ย ดังนั้นผมเตรียมคำถามมาเพื่อจะมาถามว่าที่คุณพ่อมือใหม่ว่า
อืม
ถ้าเจอปัญหาแบบเนี้ยจะเตรียมรับมือยังไง
ได้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ผมมีโหล
ไม่ใช่โหล
12
ไม่ใช่กระแป๋ง
จับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่อธิบายก่อนว่ายังไงเออ
อ๋อมันจะมีคำถามอยู่ทั้งหมด 15 คำถามที่ผมเตรียมมานะครับผม
อ่า อ่า
ให้คุณอ่านเนี่ยสุ่มหยิบขึ้นมา 10 คำถาม แล้วผมก็จะค่อยๆถามคุณอ่านไปตามหมายเลขที่ได้
อ่า อ่า อ่า
ครับ
โอเค เริ่มจากข้อแรกคุณอ่านเชิญครับ
จับเลยใช่ไหมครับ
จับเลยครับ
จับแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อ จับคำถามกันไหน
ล้วงล้วงต้องบอกล้วงเออ
ล้วงครับไหพาโชค
โอ้โห ตอนอายุ28เนี่ย 21เนี่ย
ทำไม ครับ
เด้งเข้ามืออย่างนี้แหละ
เฮ้ยโห
ใบแดงใบแดงได้มาแล้วครับ
ส่งไม้ผมอะ
อันนี้คือเด้งเข้ามือเลย
ใช่ครับ เป็นหมายเลขอะไรครับคุณน็อต
อันที่ศาลากลางวัดบางพลีใหญ่กลาง
สมแล้วนะฮะที่คุณอยู่รายการพูดไปเรื่อย
ครับ
คุณพูดไปเรื่อยจริงๆเลยคุณอ่านเนี่ยคุณพูดเรื่อยเปื่อยเลยตอนเนี้ย
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข6ครับผม
คำถามในหมายเลข6เนี่ยจะถามว่าถ้าคุณรู้ว่าลูกมีแฟนเนี่ยคุณจะรับมือยังไงครับ
ก็ผมคิดว่านะถ้าลูกมีแฟนเนี่ยหนึ่งแล้วเราไม่น่าจะห้ามเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยใหม่แล้วมันไม่ใช่คนหัวโบราณที่ว่าเฮ้ยลูกคุณต้องเรียนจบก่อนนะถึงจะมีแฟนก็ไม่ได้ห้ามครับก็ขอแค่บอกกันแค่นั้นเอง
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกผู้หญิงใช่ไหม
ลูกผู้ชายด้วยก็ได้
ก็คือนี่คือที่คำตอบผมตอบเนี่ยก็คือเหมือนตอบรวมทั้งผู้หญิงผู้ชาย
กว้างๆ
อ๋อ
นะผมไม่ได้เจาะจง
กว้างๆใช่
ไม่ห่วงลูกสาวมีลูกสาวห่วงไหมฮะ
มีลูกสาวห่วงไหมก็รอเป็นคำถามต่อไปแล้วกัน
อืม
นะครับ
อืมไม่ได้อยู่ในคำถามนี้ฮะ
<laughs> ก็มาตอบแค่เนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ เอาทิ้งไปทิ้งไป
ผมกำลังจะสื่อว่าแต่ก่อนเขาก็ไปเล่นลูกสาวเขาไปเยอะไงอ๋อแล้วก็เออพอจะลูกตัวเองมีแฟนมันก็ต้องรับให้ได้นะฮะ
เฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์ตอบคำถามเดียวนะในหนึ่งคำถามเนี่ยพิธีกรผมสามารถซักไซคุณได้มากกว่านี้
อ่า
อ๋อเขาเรียกว่าคำถามย่อย
ใช่
ใช่
คำถามย่อยออกมา
คนที่แล้วมาเลยผมไซส์ซะจนแบบ
คำถามที่สองเลยคุณอันควักออกมา
คำอย่างเดียวได้ไหมอย่าถามได้ไหม
ไม่ได้
นี่แล้วกันครับ
โอเค
ครับหมายเลขที่ออก
โหยเป็น เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
ครับผมเลขหนึ่งนะฮะ
ครับ อุ้ย
โอ้โห
โอ้
คำถามแรกเลย
คำถามแรก
ชอบมากเลย
คำถามหมายเลขหนึ่งถามว่าถ้าลูกถามคุณว่าหนูเนี่ยเกิดมาได้ยังไงคุณจะตอบว่าไงครับ
เลขตัวเดียว <laughs> อีพ่อก็จะบอกว่าลูกอยากรู้ทุกขั้นตอนเลยไหมล่ะ
ลองตอบซอยๆย่อยมาให้หน่อยว่ายังไงบ้าง
ก็คือเจ๊ก็จะตอบลูกไปว่าแบบลูกเกิดมาได้ไงก็บอกเกิดมาจากความรักพ่อแม่ที่เราคุย
อื
อืม
ม
กันก่อนนะว่าเราจะมีหนู
อืม อืม
ก็คือหมายถึงลูกนะเพื่อ
อืม
อ๋อ
โอเคเราเพื่อจะเตรียมพร้อม
ไม่ใช่เมา
ไม่ใช่เมาครับ
ไม่ได้เมา
อืม ไม่บอกให้ไปดูเว็บอะไรอย่างนี้
เว็บอะไรนี่หมายความว่าไงนะครับ
ก็บอกเราไปศึกษาเองรู้เพราะเด็กสมัยใหม่ก็จะเล่นพวกโทรศัพท์แล้วก็ไปดูใน Google สิ PRON อะไรเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
PR พร
เอ้ยไม่ใช่เอาเป็นว่าเกิดมาจากความรักของพ่อแม่โอ้เป็นคำตอบที่ดีเนี่ยเหมือน
อ่า
ดีไหมครับ
คุณเตรียมมาเลยอะ
ไม่ได้เตรียม
เออ
ไม่ได้เห็นคำถามมาก่อน
ครับ ไม่เคยเห็นเลย
อ๋ออ่ะต่อไปคำถามที่สามครับ
อ๋อ ตรงนี้ฮะ โอ้โหเป็นเลขสยองนิดนึงนะครับ
เลขสยองคุณว่าเลขอะไรผมว่า13
ใช่ครับ
7
13นะกุเทพพูดถูก13เกมสยองไงคุณไม่เคยดูเหรอ
อ๋อ 13
ผมว่า7ก็สยองนะ
ทำไมอะเจ็ดยับ
ทำไมอะ
<laughs>
<laughs> ว่าแล้ว
เอ้ยคำถามนี้เนี่ยต่อจากเมื่อกี้เลยคำถามข้อที่13ถามว่าถ้าคุณเห็นว่าลูกคุณกำลังดูหนังโป๊โอ้ด้วยความเป็นพ่อถ้าเห็นปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ยังไงก็ได้ถ้าเห็นว่าลูกเราดูหนังโป๊จะทำยังไง
เอ่อ
ถ้าดูหนังโป๊เราต้องหนึ่งเราต้องดูที่อายุอะครับว่าเขาอายุเท่าไหร่อ่ะอย่างเช่นอายุเท่าไหร่
อืม อ๋อสักสองอ่ะ
12 13ประมาณนี้เราก็
อืม อ่า
ดูด้วย
เห็นเขาดู เราก็จะอาจจะแบบคือเด็กมันจะเริ่มพันในช่วงนั้น12 13คือการเติบโต
อืมอืม
อืมอืม
เริ่มการมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะ
อ่าครับ
อืม
ก็คืออาจจะแบบว่าอาจจะบอกกล่าวว่าดูได้แต่อย่า
กล่าวใครนะฮะกล่าวนี่คือใคร
บอกกล่าวไงลูกผมชื่อกล่าวน้องกล่าวอ่ะ
ลูกชายอ๋ออ๋อโอเคโอเคน้องกล่าว
บอกน้องกล่าวว่า <laughs> มันดูได้นะเพราะว่าอย่างเงี้ยคือโลกสมัยนี้คือมันเปลี่ยนมือถือมีทุกคน
อ่า
อ่า
อินเทอร์เน็ตก็มีทุกบ้าน
อืม
ครับจริงเหรอครับ
ถูกไหมครับจริงไหม
อืม
อินเทอร์เน็ตมีทุกบ้านแล้วเนี้ยลูกก็สามารถ
อ่าครับ
search เราห้ามเขาไม่ได้แล้วแหละ
อ่า
อื ม
อย่างเช่นถ้าเขาอยากจะดูเราอาจจะแนะนำก็ได้ว่าลูกดูได้แต่อย่าหมกมุ่นจะดีกว่า
อืม อืม อืม
อ๋อดูได้แต่เรียกพ่อด้วย
ใช่เพราะพ่อก็อยากดูเหมือนกัน <laughs> ทำไมอะครับ
ดูได้แต่อย่าดูนาน เดี๋ยวหมดตัว <laughs> เออ
โอเคเอาเป็นว่าดูได้แต่อย่า
อย่าหมกมุ่น
เออ
หมกมุ่น
ใช่ครับ
อืม
โอเคอ่ะคำถามข้อต่อไปครับข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่ข้อที่สี่แล้ว
สี่แล้วเลขที่ออกคือ
เป็นเลขสองตัวข้อที่10
ข้อที่10นะครับหมายเลข10ถามว่าโหลูกนี้ครึ่งควบลูกมากเลยครับถามว่าถ้าลูกถามว่ารักหนูหรือว่ารักแม่มากกว่ากันผม
ครับ ถ้าอยู่ที่ลูกถามนะเราก็จะตอบว่าอ๋อพ่อรักหนูมากกว่าอยู่แล้วลูกอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
อืม
แล้วแม่ล่ะหลังไมค์
ก็แค่นี้ถ้าแม่ถามเราก็ตอบว่าเรารักแม่มากอยู่แล้วลูก
อ๋อ
ก็กันร่อนเลย
คุณมันลิ้นไม่มีกระดูกอะฮะคุณมัน
เอ้า เราก็ต้องเอาไปเรื่อยๆไง
จักรหลอก
มันกำกอกอะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่กับกรอบถ้าอยู่สมมุติถ้าอยู่พร้อมๆกัน
อ๋อ
อ่า
เราก็จะบอกว่าเราก็
รักทั้งคู่
ไม่ใช่เราก็บอกว่าบอกลูกว่าพ่ออาจจะรักแม่มากกว่านะเพราะว่า
อืม
อืม
อะไรเพราะพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันมานานกว่าไง
อ๋อแต่
อืม
ถูกไหม
ถ้าลูกอยู่กับเรานานๆ
อ๋อ
ก็ยังไงเราก็รักเมียมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อืม
เมียอยู่กับเรามากี่ปี
อืม
ลูกอยู่กับเรามากี่ปีเห็นไหม
อ๋อ โอเค
อืม
มันก็อยู่กับความแต่ถ้าถามว่ารักมากกันขนาดนั้นมันก็
เฉียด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 
เฉียดเฉียด
อ
อ่
มันก็ไม่ได้
ื
า
ว่าเหลื่อมล้ำอะไร
ม
ก็อยู่ในขั้นที่รักมากทั้งคู่
มากมาย ใช่ครับ
โอเคเออตอบดีนะเหมือนเตรียมมาเลย
อืม อ่ะ เออ อะไรอะไรติดหู
อะไรที่ถูก
เฮ้ยเทป
คำถามข้อที่เท่าไหร่นะ
ข้อที่ห้านะครับคุณถามเองคุณก็ลืมเอง
อ๋อข้อที่ห้า โอเคเดี๋ยวผมดูเองนะเนี่ย
เพื่ออะไรฮะอ่ะ
คำถามข้อที่15ครับผม
ข้อสุดท้ายเลย
ข้อที่15ถามว่าถ้าลูกเนี่ยได้มีโอกาสมาเห็นคลิปของคุณพ่อสมัยเด็กๆอะครับที่ไปถ่ายไว้แบบเรื่องน่าอายหรือแบบถ่ายใน
อืม
channel ของคุณเองอะคุณจะรู้สึกยังไงจะรับมือยังไง
ก็ผมคิดว่าอะไรที่ผมถ่ายทำลงไปมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย
อืม
ถ้าลูกเห็นก็คือความภูมิใจของผมแล้วเฮ้ยตอนเด็กๆพ่อแม่งเจ๋งนี่ว่ะเฮ้ยแม่งถ่าย
อ๋อ
อืม
นู่นถ่ายนี่แม่งเป็นแบบพูดคนเดียวได้ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่หรือว่าอาจจะผมจะมองว่าเอ้ยตอนเด็กๆพ่อแม่งก็เท่กันนี่ว่ะแม่ง
อืม อืม แล้วถ้าถ่ายแบบเป็นหนังเอ็กอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
หนังเอกลูกน่าจะไม่ได้ดูครับ
เปลี่ยนมันเป็นความภูมิใจแทน
ใช่ก็คือ
อืม
ให้ลูกภูมิใจใน
เหมือนกับว่า
ภูมิใจนะฮะที่หนังเอ็กไทยหนังเอ็กเนี่ย
ตัวเรา
ไม่ใช่ครับ
เขาเคยถ่ายจริงเหรอครับเขาเคยถ่ายจริงๆเหรอ
อ๋อฮะ ก็มีข่าวแว่วมาวงในวงในอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องจริงหรือเปล่าต้องไปดูในตามพรครับว่ามีอยู่ไหม
อ๋อวงใน ไม่รู้เหมือนกัน เชิญครับข้อต่อไปเลย
ไม่มีเขียนนะครับอันเนี้ย
เอาฮาแก้วเอาฮาแก้ว
อ๋อ
ด้านนี้ครับ
เลขห้า
ข้อ 5ครับ
ข้อ5เนาะโอเคข้อ5ถามว่าให้สอนหน่อยว่าวิธีบอกลูกให้ใช้เงินน่ะเราสอนลูกยังไงดี
เฮ้ยเงินไปซื้อของ
ลืมขำว่ะ
เหมือนใช้อะไรวะ
เหมือนใช้เพื่อน
นี่ก็เงียบเกิน
เอาก็
เออ
ตอบมาข้อนี้สอนลูกใช้เงินน่ะสอนลูกยังไงอ่ะ
อ่า
ตอนลูกใช้เงินเหรอผมคิดว่าลูกผมอะเกิดมาในช่วงที่มีทุกอย่างหนึ่งปู่กับย่าตายายทำมาให้แล้วหนึ่ง
อืม อืม อืม
ก็พอสมควรละ
ครับ
อืม
สองพ่อแม่ทำมาให้อีก
อืม
อืม
ก็คือผมว่ายุคนี้ผมก็น่าจะทำไว้เยอะอยู่
ครับ
อืม
เรื่องสมบัติเรื่องเงินอะไรเงี้ย
ทำลูก
ทำต้องพูดถึงเรื่องเงินทองเนี่ยคุณน็อตถ้าจะ
อ๋ อ
เออ
สอนลูกใช้เงินเนี่ยผมก็คงจะให้เขาดูว่าหายากนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อาจจะต้องประหยัดอยากซื้ออะไรก็
ครับ
อืม
ลองทำงานเก็บตังค์ซื้อเองประมาณนี้แล้วผมโตมาได้แบบเอ้ยผมทำงานเก็บตังค์อยากได้อะไรก็ซื้อ
ครับ เออ อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ขอ
ซื้อกินซื้อกินบ่อยไหมฮะ
ซื้อกินบ่อยครับ 1,500 2,000 เฮ้ย
เฮ้ยได้แบบกากๆเนี่ย
ข้อที่
คุณขยำทิ้งทำไมอะ
ข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย7ยัง7หรือ6
ข้อที่18ครับ
12
อ๋อตัวหนังสือนี่ต้องเขียนใหม่นะแค่เนี้ย
คำถามข้อที่12ถ้าสมมุติว่าคืนนี้ลูกนอนไม่หลับคุณจะทำยังไงดีครับผม
คืนนี้ลูกนอนไม่หลับใช่ไหม
แบบคิดมากหรือแบบฝันร้ายหรืออะไร
ลูกโตแล้วหรือว่าลูกอายุเท่าไหร่คุณต้องบอกวอลลุ่มหมดนะ
เอามา ถ้ามุดลูกโตแล้วลูกประมาณวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นโตแล้วนอนไม่หลับทำไงดี
อืม
ช่วง
มัน16 17อ่ะ
เราอาจจะไปถามเขา
อืม
ว่าเอ้ยเป็นไรลูกทำไมมันนอนไม่หลับไม่นอนสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
บางทีที่เขานอนไม่หลับเขาอาจจะเล่นเกมอยู่แบบ
อืม แน่ใจนะฮะว่าเล่นเกม
เล่นเกม
เออ
คือผมเคยเป็นคือเล่นเกมแบบดึกๆอ่ะ
อ๋อ อืม
อืม
เมื่อเราเล่นเยอะๆเลยจุดง่วงของเราไปเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะไม่ง่วงแล้วยิ่งเราเล่นเกมแบบมีคนเล่นในเน็ตมีเพื่อนในออนไลน์อย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งจะไม่ง่วง
แลนเถื่อน
แลนเถื่อนใช่ยุคนั้นก็ผมเล่นแลนก็ไม่ง่วงนะ
ครับ เออ
แล้วก็พอเล่นหลังจากแลนไปเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นยุคโทรศัพท์ใช่ปะ
อืม
ครับ
อืม
พอเล่นกับเพื่อนในเกมเสร็จปุ๊บก็โทรคุยกันอีกก็มานอนจะก็ไม่ค่อยง่วง
อ๋อ
อืม
ก็นอนคุยอะไรเงี้ยเราก็ไปถามเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยทำไมไม่นอนสักทีถามไปเลยนอนไม่หลับเป็นอะไรนอนไม่หลับเงี้ยนะ
ครับ เออ
ให้เขาอาจจะอยากระบายว่าแม่งพูดกับใครไม่ได้เลยอะไร
อืม
อ๋อ
เงี้ย
อืม
<laughs> ประมาณนี้ครับ
โอเคไม่มีอะไรมากข้อนี้ชิวๆไป
ตอนนี้มันแบบหน่ำแนมหน่ำแนมไหม
อ่ะข้อต่อไป
คุณกำมาเยอะไป
อ๋อ
รู้อันเดียวพอดิ
เออ
อ่ะ
เปลืองเวลาฮะ
อ๋อ ข้อนี้คือปวดฉี่มาก
ทำไมครับ
ข้อ4
ไม่น่าเล่นนะครับคำถามข้อ4ถามว่าถ้าลูกของคุณเนี่ยสมมติเป็นเด็กๆแล้วกัน
<laughs>
อืม
โดนรุ่นพี่รังแกแบบโดนบูลลี่โดนแกล้งอ่ะ
อืม
โดนตบหัวยึดตังมาแบบเนี้ยสมมติโดนแกล้งอ่ะโดนรังแกมาสมมติเราคุณรู้อ่ะเราเป็นพ่อเนาะเห็นลูกโดนแกล้งมาคุณจะทำยังไงครับรับมือยังไงดี
เออ อืม
ก็อาจจะแบบเอ้ยเฮ้ยมึงแกล้งลูกกูทำไมวะ
ก็
บุกไปถึงโรงเรียนเลยไหม
เราอาจจะให้อาจารย์จัดการนะเราไม่ใช่เหมือนกับว่าไปบุกโรงเรียนเราอาจจะเอ้ยอาจารย์ช่วยดูเด็กคนนี้หน่อยสิว่าแบบลูกผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยเนี่ยลูกผมบอก
อืม อืม
เออ
กลัวเพื่อนแกล้งเลยนะอาจารย์ช่วยดูหน่อยมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็จะให้อาจารย์ช่วยดูเพราะว่าผมอาจารย์เนี่ยน่าจะต้องจัดการได้ใช่ครับว่างั้นผู้ปกครองก็ต้องบุกไปทุกคนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มีเรื่องให้โรงเรียนปวดหัวอีก
อ๋อ อ๋อโอเค
คือจริงๆมันผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องของเราเพราะลูกที่โรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องของอาจารย์ละเราอาจจะบอกลูกว่าถ้ามันเขาแกล้งก็ลองไปบอกอาจารย์ดูสิว่ายังไงหรือว่าถ้า
อืม
อ๋อ
อาจารย์ไม่ทำอะไรก็ลองบอกพ่อพ่อไปคุยกับอาจารย์ทีนึง
มันไม่ฟังเลยอ่ะ
ประมาณนี้เอ้ยทำไมคุณไม่ฟังคำตอบ
เออ
ฟังอยู่ฟังอยู่
เมื่อกี้ผมตอบว่า
ฮะ ไปปรึกษากับอาจารย์
โอเคตามนั้น
อ่าอ่า
เพราะตรงเนี้ย
โอเค
อ่ะ
คำถามต่อไปครับ
คำถามข้อที่9คุณได้หมายเลข
8ครับ
สมมุติว่าลูกคุณเป็นผู้ชายแล้วกันแล้วถ้าลูกมาขอสอนขอให้คุณพ่อสอนใช้ถุงยางหน่อยจะสอนยังไงดี
ผมก็คือถ้าลูกเป็นผู้ชายเนี่ยเราเปิดเผยกันอยู่แล้วเราก็บอกว่าคือเรื่องอย่างเงี้ยลูกอาจจะต้องมาซื้อมาลองใส่เองเราสอนกันไม่ได้หรอกครับ
ครับ อืม อ๋อ
อืม
ถูกไหม
ครับ
อย่างเวลาเราจะทำสอนใครสักคนหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
คือคุณต้องเป็นของตนเองไม่มีใครสอนใครครับ
อืม
ไล่ไปลองเองเลยอะ
แล้วใส่ผิดนิ้วทำไงฮะ
ใช่ ใส่ผิดนะใส่ผิดนิ้วนี่คือยังไงครับ
เพื่อไปใส่ตรงนิ้วทำไงฮะ
นั่นมันถุงนิ้ว
<laughs> แล้วต้องสอนเขาเลือกไหมว่าขู่ขาหรือว่ายังไง
ผมว่าแล้วแต่รสนิยมของลูกแล้วกันเราไม่
แล้วแต่นิยมของลูกถ้าครั้งแรกแนะนำอะไรก่อน
ครั้งแรกแนะนำสดไปก่อนเลย <laughs> ลองก็คือต้องป้องกัน <laughs> ก็คือก็แล้วแต่เขาอะครับว่าเขาอยากใช้
อ๋อ
อืม
อะไรก็เรื่องของเขาอีกทีนึง
อ๋อให้เขาไปใช้ดูก่อนแล้วก็ค่อยมาถามเคล็ดลับทีหลัง
อืม
ก็ถ้าถามว่าใส่ไม่เป็นยังไงก็ก็ลองมาถามดูอะไรเงี้ย
โอเคโอเคผ่านครับมาข้อสุดท้ายเลยมาล้วงเลยถนัดอยู่แล้วเรื่องนี้
อืม
ถนัดไม่ค่อยได้ล้วงบ่อยครับ
เหรอครับ
คุณเท่ล้วงบ่อยไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะหมายเลขที่จับได้คือ
ไม่มีครับ
อีกแล้วฮะ
รอบแล้วมั้งในวันนี้
เริ่มเครียดแล้วครับเนี่ย
หมายเลขที่14ครับ
14ถามว่า <laughs> ถ้าเห็นว่า
โอ้ยถ้าคุณเห็นว่าลูกเลี้ยง <laughs> คุณเห็นว่าลูกเลี้ยงประกัดเนี่ยคุณจะรับมือยังไง
คือ ไม่ยากครับถ้าสมมติว่าเห็นลูกเลี้ยงมากัดเนี่ยผมก็จะให้ลูกนะครับเข้า YouTube
อ๋อ
ไปติดตามช่องหนึ่งชื่อ
ครับ
Work Life นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ช่องนั้นเขาน่าจะช่องเลี้ยงปลากัด
แต่ผมไม่ขึ้นให้นะเพราะว่าไม่ได้เป็นแขกรับเชิญเออ
อ๋อ
ก็ช่องนั้นเขาเลี้ยงปลากัดครับ
อ๋อ
ใช่ครับเราก็อยากให้ลูกดูว่าเอ้ยลูกเลี้ยงปลากัดเนี่ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืม
ดูช่องเนี้ยลุงคนเนี้ยเขาทำนะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ประกัดนี่อย่ากัดตอบฮะ
ไม่ใช่หมาครับ
อธิบายมุกให้นิดนึงเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราขำกันแล้วแบบเออมันอะไรวะประกาศ
อ๋อ
ก็คือปลากัดเนี่ย
อ่า
ก็คืออยู่ๆมันก็จะโผล่ขึ้นมาปุ๊บ
แล้ว
อันนั้นปรากฏ <laughs>
มันเป็น channel หนึ่ง
เอออืม
ของเพื่อนคุณ
เพื่อน
เพื่อน
อ่า
ผมเอง
เราด้วยก็เอามาแซวๆขำๆ
ใช่ครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เว้นแต่ ถ้าเขาจะมา
ผมว่าจะไปเปิดเหมือนกันเป็นเลี้ยงปลาปิรันย่า
พูดยังไม่ชัดเลย วงอะไรนะ
ปาปิรันย่า
ปาปิรันย่า
อ๋อ
ไม่ปาปริก้า
อ๋อ อ่ะโอเคครบแล้ว10คำถามกับการเป็นว่าที่คุณพ่อมือใหม่สุดท้ายนี้ผมอยากให้ฝากนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกแบบผมกับคุณน็อตเนี่ยควรจะรับมือยังไงดี
อืม
รับมือยังไงนี่คือยังไงครับ
แบบเตรียมตัวยังไงดีก่อนที่จะมีลูกแบบเนี้ยครับ
อืม
ผมว่าแนะนำถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มีลูกเนี่ยและคิดอยากจะมีลูกเนี่ยครับ
อืม
อ่า
หนึ่งเนี่ยหนึ่งคุณผมคิดว่าน่าจะคุณต้องดูความพร้อมของตัวเองก่อน
ครับ
อืม
แต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญไงเพราะว่าความพร้อม
อยู่ที่ความฟิต ของร่างกาย
อ่ะ
ฮัลโหล
เมื่อคุณรอพร้อมอ่ะผมเชื่อเลยนะว่า
อืม
อ่าอ่า
ทุกคนไม่มีวันไหนพร้อม
ครับ
อืม
อ่ะก็ผมถามว่ารอคุณพร้อมคุณรู้ไหมว่าคุณพร้อมเมื่อไหร่
อืม
ไม่อาจจะไม่รู้ก็ได้ครับ
อืม
ใช่อ่
อืม
หรืออาจจะรู้ก็ได้อะ
ะถ้าเราคุณรู้คุณก็ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ละ
ก็อาจจะประมาณ30กว่าๆแล้วก็ได้
อายุ 30ผู้หญิงมีลูกมันอันตรายนะครับ
อืม
ก็หาเด็กๆ 18 19
อืม
ก็คือ
เออ
หนึ่งผมคิดว่าการพร้อมไม่พร้อมเนี่ย
อ่า
เราอาจจะดูแหละดูว่าโอเคมัน
อืม
พร้อมขนาดไหนแต่ถ้าพร้อมชัวร์เลยบางคนอาจจะ
อืม
อืม
รอพร้อมชัวร์เงี้ยผมว่ามันไม่ work
และอีกคำถามหนึ่งอะถ้าเกิดคนที่พร้อมแต่ว่าไม่มีฮะ
พร้อมที่จะไม่มีหรือว่าพร้อม
พร้อมแล้วที่จะมีลูกแต่ว่าไม่มีลูกอะทำไงอะ
อ่า
ก็คือสมัยนี้มัน expert อะมันก็เปิดคุณก็ต้องไปดูว่า
เปิดแล้วเปิดหัว
ไม่เหมือนถึงว่าคุณก็ต้องไปดูว่า
อ๋อ
คุณหรือว่าแฟนของคุณเนี่ย
<laughs> อ่า อ่าทำไมคุณตะกุตะกะ
เป็นเหมือนกับว่ายังไงอะผมพูดไม่ถูกแบบว่าใครที่อ่อนแอเข้าใจไหม
ไปหาหมอ
อ่า
ไปตรวจหน่อยว่าเป็นเพราะไข่คุณไม่
อืม
ใช่
แข็งแรง
หรือว่าเป็นเพราะอสุจิของ
อืม
เออ
คุณน็อตไม่แข็งแรง
อ๋อหรือว่าเปิดแอร์เบาไป
หรือถ้าเกิดว่า
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
อ่อนแอ
ผมขอปิดช่องเลยนะครับส่วนถ้าใครเนี่ยแบบอยากรู้ว่าแบบความตื่นเต้นรู้ว่าแฟนท้องนะครับดูที่อ่านปาล์ม
เออ
Channel ได้เลย EP 1
ผมว่าจะฝากอยู่พอดีเลยฮะช่วงนี้
โฆษณาโอเคเอาเป็นว่า EP8 ก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวคุณอ่านยังอยู่กับเราใน
เออ อ่า
EP9 ต่อซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเรามารู้พร้อมกัน
อืม สรุปรู้ไม่รู้ฮะ
ไม่รู้แล้วกันนะรอลุ้น
ไม่รู้โอเค
EP หน้า
อ๋อ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมติดตามช่องอ่านปาล์ม Channel ด้วยนะฮะ
นะครับเป็น
มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านไหมฮะ
ก็อย่าลืมอ่ะยังไม่ได้พูดเลยนะครับ
โอเค อ๋อ
ครับ
ก็ฝากติดตามหน่อยครับกดไลค์กด sub เอ้ยไม่ใช่กด subscribe <laughs> ก็คือฝากชมหน่อยครับก็เป็นรายการที่แบบถ่ายไปเรื่อยก็ไปเที่ยวก็ไปถ่ายให้ดูนะครับหรือ
อืม
อืม
ว่าการพูดคนเดียวเนี่ย
อ่า ครับ
พูดเรื่องของตัวเองว่าเป็นยังไงทุกคนไม่อยากรู้หรอกเรื่องของผมแต่ผมอยากเล่าให้ฟัง
อืม อืม
โอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ของอ่านปาล์ม Channel แล้วกดตกเพจด้วยเพราะว่า sub น้อยเหลือเกิน
อืม อย่าลืม <laughs> เราก็เป็นน้องใหม่ครับผมอาจจะไม่มีคนเข้ามาหรือว่ารู้จักนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็
พบกันใหม่ EP 9 ครับสวัสดีครับ
ครับผม